I know there's something out there for me.
ช่วงล่างหนึบ
And I know my time is dear.
ขับมั่นใจ ตอบโจทย์ตัวแม่ทั้งแม่งานและแม่คนค่ะ ทำไมเป็นผู้หญิงแล้วก็มาขับกระบะแล้วก็มีลูกน้อยด้วยแต่สำหรับเราเรามองเรื่องการใช้งานด้วยอะสำหรับไททันได้ยินมาเยอะเรื่องช่วงล่างไปทดลองขับแล้วก็ถูกใจเลยค่ะไททันคือตัวแม่ใช่สุดๆทั้งการใช้งานและใช้ชีวิต ถึงจะเป็นคันใหญ่ก็ไม่ห่วงค่ะฟังก์ชันจัดเต็มดูเท่ค่ะดูสปอร์ต
สวยเหมือนเรา
<laughs> พอแต่งออกมาแล้วสวยค่ะ เราเดินทางไกลเราใช้งานจริงวิ่งคอยดูลูกน้องด้วยแล้วก็วิ่งไปหน้างานด้วยก็ออกมาได้ประมาณ2 เดือนตอนนี้จะ10,000 โลแล้วค่ะ ช่วงล่างแน่นเครื่องยนต์ใหม่ยิ่งใช้ยิ่งชอบค่ะ เข้าโค้งรถไม่เหวี่ยงไม่โคลงเคงแล้วก็ไม่ร่อน ขับทางไกลคันนี้จะขับมั่นใจน้ำมันก็คือประหยัด เวลาจะเอาลูกไปของเหมือนเราย้ายบ้านเลยอะค่ะรถคันนี้ค่ะเราเอาไปได้หมดเลยข้างในมันเป็นเบาะหนังนิ่มสบายค่ะดีไซน์ใช่และมีความสปอร์ตตัวล็อกคาร์ซีทจะมีทั้งตัว ISOFIX แล้วก็มีตัวล็อกตรงกลางที่อยู่ด้านหลังมีแอร์ส่งไปข้างหลังลูกชายก็ไม่ร้อน มันตอบโจทย์ทั้งด้านการทำงานแล้วก็เลี้ยงลูก คือบีเป็นคนลุยรถก็มีความลุยเวลาเราจับพวงมาลัยความปลอดภัยเราจะอยู่ที่มือคันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า in control มั่นใจด้วยความที่ว่าเราเป็นคนขับเองขับจริงแนะนำค่ะ
Mercer Island, here I come for you. Take you places that you never knew.
บีค่ะกัณภัทรชงโคชิโนรสขับรถกระบะไททัน4 ประตู กระบะมันตอบโจทย์ผู้หญิงเราไม่กังวลเลยค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.